สวัสดีค่ะ พบกับเก๋อีกครั้งนะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะเก๋อยู่กับเจ้า Next-Gen Ranger คันนี้นะคะ รุ่น XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะ แต่งให้ลูกค้าดูนะคะ คันนี้ไม่ได้ส่งมอบนะคะ แต่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้ลูกค้าชมเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเป็น Next-Gen Ranger XLT 4 ประตู คันนี้เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ตัวรถนะคะอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นนี้มีเกียร์ธรรมดาให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ ในส่วนรุ่นนี้มีสีให้เลือกถึง 5 สีเลยนะคะ สีที่ เอามาโชว์วันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำ สีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ชอบสีไหนก็จัดได้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการตกแต่ง เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูบนฝากระโปรงอะไรคันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่เท่ากับตัวกับฝากระโปรงจริงเลยนะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ สีเทาดำนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ มาดูชิ้นใหญ่ทางด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งนะคะ เป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD คันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยตะแกรงนะคะ สามารถลมและอากาศนะคะ สามารถถ่ายเทได้นะคะ พร้อมคันนี้นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็ติดตั้งเป็นไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดตั้งนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ครอบไปในตัวกันชนนะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยแท้งด้านล่างนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วยังจะมีไฟนะคะ อันนี้เป็นไฟใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก XLT มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับตัว ไฟตัดหมอกนะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ โคมไฟรุ่น XLT นะคะ เป็นโคมไฟ LED Multi Reflector นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ 4 แคมนะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นครอบ ไฟหน้านะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวโคมไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ชุดสเกิร์ตนะคะ ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะคันนี้นะคะเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กและยางของรุ่น XLT นะคะ จากโรงงานนะคะเป็นแม็ก 17 นะคะคันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นแม็ก 16 นะคะ ลายกังหันนะคะของ Oasis ดำตัดแดงนะคะ พร้อมด้วยตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 26570 R16 นะคะ ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีเทานะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจกนะคะ แถมในรุ่น XLT นะคะ ยังปรับและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มาสู่ของตัวของ มือจับเลยนะคะคันนี้นะคะ มือจับของ XLT จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ก็ได้ ติดตั้งนะคะเป็นครอบนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็น ford พระประแดงเลยนะคะ ให้รู้ไปเลยค่ะ ว่าคันนี้ออกจาก ford พระประแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของครอบกระบะท้ายนะคะ พร้อมทั้งมีจุดยึดนะคะ ให้ลูกค้าไปติดตั้ง roll bar โดยที่ไม่ต้องเจาะนะคะ แล้วก็ XLT นะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกระบะกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟของ XLT นะคะ ก็เป็นไฟ multi-reflector เหมือนกันนะคะ หรือเป็นหลอดไส้นะคะ พร้อมด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นข้อไฟท้ายนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในตัวของฝาท้ายนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ คันนี้ติดตั้งนะคะ เป็นกาบฝาท้ายนะคะ ตัวอักษร FORD นะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ สีเทาดำนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมทั้งเว้าโลโก้นะคะ เพราะว่าในตัวของโลโก้นะคะ มีกล้องถอยนะคะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ จะอยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของปั๊มตัวอักษรนะคะ ของฝาท้ายคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นสติกเกอร์สีเทาดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวฝาท้ายตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนนะคะ XLT มีกันชนมาแล้วนะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้างคะ เรามาอยู่ห้องโดยสารของรุ่น XLT 4 ประตูคันนี้นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีคอนโซลนะคะดำด้านนะคะ ตัดด้วยขีบสีเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ก็มีตัดขีบด้วยสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะของคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะคะ พร้อมทั้ง รองรับนะคะเชื่อมต่อนะคะบลูทูธแล้วก็ Sync 4A นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ ในส่วนของ Ford Pass นะคะ ลูกค้ายังสามารถนะคะปลดล็อกและล็อกรถนะคะ จากระยะไกลได้ แล้วก็ยังสามารถนะคะสตาร์ทและดับเครื่องนะคะ จากระยะไกลได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค้นหาศูนย์บริการนะคะ ทั่วประเทศได้เลยนะคะ จากในแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ แล้วก็ในช่องชาร์จไฟนะคะ ก็มีสาย USB ให้ 1 จุดนะคะ เป็น Type C อีก 1 จุด แล้วก็ในรุ่น XLT นะคะ ก็มี Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เรือนไมล์นะคะ ก็เป็น 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะของ Ford นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของรุ่น XLT นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ด้ายดำนะคะ พร้อมด้วยตัดขีบนะคะ เป็นสี ดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ กุญแจนะคะของรุ่น XLT นะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกนะคะ แล้วก็ในส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยของรุ่น XLT นะคะ ก็มีถุงลมให้นะคะถึง 6 ลูกเลยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ EBD นะคะ ยังมี traction control นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือ ออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วตัวเกียร์ออโต้นะคะ ก็ยังจะมีระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ก็ยังมีระบบนะคะช่วยโทรออกนะคะ 1669 นะคะ พร้อมด้วยนะคะ ในตัวรถของ Next-Gen รุ่นใหม่เลยนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลค่ะ ในส่วนของเบาะ XLT นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ หน้าของ XLT นะคะ ก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ก็ยังเป็น push start แล้วก็ยังจะมีนะคะ ระบบนะคะ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เก๋พานำชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับ Next-Gen Ranger XLT 4 ประตูคันนี้นะคะ คันนี้นะคะแต่งนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ ลูกค้านะคะสนใจนะคะในตัวของตัวรถนะคะ หรืออยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ